ช่วงเวลาที่หายไปก็ที่จริงแล้วก็ยังอยู่ฮะแค่ใช้เวลาทำงานกับ เริ่มมีลูกครับ ก็เป็นช่วงเวลา2 ปี ที่อยู่กับการดูแล เตรียมพร้อมสำหรับการมีลูกแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็ทำงานด้วย ปกติผมก็ไม่ค่อยทำงานประเภทที่แบบว่า เอาชีวิตเรามาเป็น อะไรนะมาตีแผ่ทำงาน ส่วนใหญ่มันจะเป็นความสนใจของเรา แต่ว่าก็มีบ้างคือท้ายสุดแล้วเราบอกว่ามันไม่มีแต่มันก็มี อยู่ปะปลายมีความกังวลบ้างมีอะไรเงี้ย เข้ามาในงานประเภทแบบว่าเรื่องเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ หรือว่า คิดถึง มนุษย์ที่เกิดมาเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ย งานที่ทำก็มีอยู่สองแบบนะฮะแบบหนึ่ง ที่ผมทำงานศิลปะของผมเอง ผมก็ไม่ต้องคิดคำนึงอะไร ถึงความชอบของใคร แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเวลาทำงานที่ มีโจทย์มีลูกค้าหรือว่าเป็นงานภาพประกอบหนังสืองานออกแบบอะไรแบบนี้ พวกนี้แน่นอนเราก็ต้อง เรียนรู้สิ่งนั้นนะ แล้วก็พยายาม เอาสิ่งที่เราเป็นอยู่สิ่งที่เราทำเข้าไปผสมแล้วก็ balance มัน ให้มันได้ คือ วงดนตรีมันเกิดขึ้นมาเพราะว่า ผมเองก็ทำงานศิลปะมา ประเภทหนึ่ง วาดรูปเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ก็มีทำประติมากรรมบ้างหรือว่าทำพวกกราฟิกอะไรแบบนี้ แต่ว่าดนตรีนี่เป็นสิ่ง ที่ตอนที่เราเรียนเรา ก็มีความฝัน แล้วเราก็เคยเล่นมาก่อน แล้วอยู่ดีๆมันก็แบบหายไปเพราะว่าเราไปทำอย่างอื่นแล้ววันหนึ่งคิดได้ว่าที่จริงแล้วเราชอบดนตรีเนี่ยแล้วเราก็แบบเคยเล่น ผมก็เริ่มต้นเลยไปซื้อเครื่องดนตรีที่เราชอบก็ได้เบสมา แล้วก็เริ่มที่จะหาวิธี แล้วก็ด้วยความที่เวลาที่เราสนใจอะไรแล้วเราฝึกฝนกับมันวันหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเราอยาก เอามันมาสร้างเป็นงาน ผมก็เอาเบสเนี่ย มาสร้างเป็นงานก็คือ ก็มีการคุยกับเพื่อนๆที่สนใจเหมือนกันแล้วก็มารวมกลุ่ม ทำเป็นวงดนตรี แต่ที่จริงวงดนตรีมันก็ไม่ได้เพื่อที่จะหารายได้หรือว่าเป็นทำให้เราเป็นนักดนตรีนะ มันก็มี อยู่ส่วนหนึ่งก็คือว่า มันเป็นงาน ภาพยนตร์ เป็นภาพยนตร์ที่ ซ้อนอยู่แล้วก็เป็นโครงสร้างใหญ่แต่ว่าวงดนตรีที่เกิดขึ้นเป็นวงดนตรีที่อยู่ในภาพยนตร์เท่านั้นเอง แล้วก็ใช้วงดนตรีเนี่ยศึกษาศาสตร์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟชั่นเรื่องกราฟิกดีไซน์เรื่องของเสียง เรื่องของการแสดง เรื่องของ หลายๆเรื่องที่ดนตรีเกี่ยวข้อง แล้วก็จริงๆแล้วดนตรีก็เกี่ยวข้องกับแทบทุกศาสตร์เลย วรรณกรรมก็เกี่ยว